สวัสดีครับ วันนี้ผมมีวิธีการใช้งาน Realme watch ทู pro มาฝากกันครับ Realme watch ทู pro ของเราครับต้องเชื่อมต่อผ่าน Realme Link เพื่อความสะดวกสบายในการควบคุมและการตั้งค่าอื่นๆ แต่วันนี้ผมจะใช้ตัว Realme Watch เป็นตัวสาธิตนะครับผมก็จะมีส่วนที่คล้ายคลึงกัน แต่ว่าจะไม่เหมือน Realme watch ทู pro ในบางส่วน ขั้นตอนที่หนึ่งครับผมดาวน์โหลดแอป Realme Link บนตัวสมาร์ทโฟนครับ ขั้นตอนที่สองครับผมกดไปที่ปุ่มข้างๆของตัวเรือนนาฬิกานะครับผมเพื่อตั้งค่าครับผมการใช้งานครับเลือกภาษาครับผมกดที่ภาษาไทยนะครับผมแล้วกดที่ยืนยัน ขั้นตอนที่สองครับผมกดไปที่เครื่องหมายบวกบนตัวเรือนสมาร์ทโฟนนะครับผมถ้าเป็นตัว Realme watch ทู pro ก็จะมีให้กดไปที่นาฬิกาครับและเลือกตัว Realme watch ทู pro และกดเชื่อมต่อครับผมแต่สำหรับ Realme Watch นะครับผมจะมีไอคอนขึ้นโชว์อยู่แล้วครับอยู่ข้างๆด้านบนนี้ครับให้กดตรงนี้นะครับ เพื่อการเชื่อมต่อ กดยืนยันที่ตัวตัวเรือนนาฬิกาครับผมและกดจับคู่ตัวบนตัวสมาร์ทโฟน และกดขั้นตอนถัดไปครับบนตัวเรือนนาฬิกา และกดเริ่มต้นบนตัวสมาร์ทโฟน นี่ก็เป็นการผูกเป็นที่เรียบร้อยครับก็จะมีการ sync ข้อมูลนะครับ ในการดึงลงข้างล่าง Realme watch ทู pro ของเรานะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า จุดเด่นด้วยกันครับเรามาเริ่มจุดเด่นที่หนึ่งเลยครับ ก็คือ Live Watch Face ครับ เป็นลูกเล่นเพิ่มเติมครับ เกี่ยวกับหน้าจอเคลื่อนไหวครับบนมือถือของบนสมาร์ทโฟนครับ วิธีการใช้งานครับผมก็กดค้างไว้ที่หน้าจอครับ แล้วก็เลื่อนไปด้านขวามือนะครับ จะมีรูปแบบหน้าจอให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สาม รูปแบบโดยไม่ซ้ำใครครับผม จุดเด่นที่สองครับผมโหมดออกกำลังกายครับผมโหมดนี้นะครับผมให้เรากดหน้าปัดเลื่อนขึ้นไปด้านบนเลือกไปที่โหมดกีฬาที่เราชอบครับผม จากนั้นครับผม กดเริ่มต้นครับ Realme watch ทู pro นะครับผมจะมีโหมดออกกำลังกายด้วยกันทั้งหมด เก้าสิบ โหมดใน Realme Link นะครับ และสามารถเลือกโหมดที่ชื่นชอบไว้บนตัวเรือนนาฬิกาได้ สิบห้า โหมด สาม แบบ พร้อมกับ Duo จี พี เอส ครับ เพื่อความบันทึกการออกกำลังกายที่แม่นยำ วิธีการออกจากโหมดออกกำลังกายนะผมให้กดปุ่มข้างนะครับ จากนั้นก็ให้กดตรงที่สิ้นสุดครับผม และเรามาดูการดูข้อมูลการออกกำลังกายนะครับผมตรงที่บน Realme Link ก็จะบันทึกการออกกำลังกายไว้ทั้งหมดนะครับนะครับผมสำหรับจุดเด่นที่สามครับผม การใช้งานยาวนาน สิบสี่ วันครับผม แบตเตอรี่สามารถใช้งานยาวนานได้ สิบสี่ วันครับ วิธีการเข้าโหมดประหยัดพลังงานครับของ Realme watch ทู pro นะครับผมให้กดปัดขึ้นนะครับ ก็จะมีตัวเป็นรูปให้เข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานนะครับ ถ้าเป็น Realme Watch ก็ต้องไปที่ตั้งค่าครับผม เลื่อนไปหาคำตรงที่ว่าตั้งค่านะครับกดไปที่ตั้งค่าครับผม จากนั้นครับผมกดไปที่วัตถุวัตถุประสงค์ทั่วไปนะครับ แล้วก็จะมีให้เลือกโหมดประหยัดพลังงานด้านล่างครับผม แล้วก็ให้กดยืนยันครับ ในส่วนของวิธีการออกจากโหมดจากโหมดประหยัดพลังงานนะครับผม ถ้าเป็น Realme watch ทู pro ก็ใช้กดด้านข้างค้างไว้นะครับ Realme Watch ก็สามารถกดด้านข้างได้เหมือนกัน นะครับ มาต่อในส่วนของจุดเด่นที่สี่ครับ การควบคุมกล้องครับ วิธีการควบคุมกล้องขั้นตอนที่หนึ่งครับกดไปที่เมนูบนตัว Realme Link บนสมาร์ทโฟนของเราครับผม ให้เลื่อนหาคำว่าตัวควบคุมกล้องนะครับ ให้กดเข้าไปครับ หลังจากนั้นกดเปิดครับผม ขั้นตอนที่สองครับผม ไปที่นาฬิกา Realme watch ทู pro ครับ ให้กดปัดขึ้นนะครับผม แล้วให้เลื่อนหาคำว่ากล้องครับผม ให้กดเข้าไปครับ หลังจากนั้นครับผมมาลองสาธิตกัน จากนั้นกด หลังจากนั้นเราสามารถกดชัตเตอร์บนตัวเรือนนาฬิกา Watch ทู Pro ของเราได้เลยครับ เราไปต่อในจุดเด่นที่ห้ากันเลยนะครับผม การควบคุมเพลงครับผม ขั้นตอนที่หนึ่งครับ เข้าแอป Realme Link เหมือนเดิมครับผม ไปที่ กลับที่หน้าหลักก่อนนะครับผมก็กดไปที่ตั้งค่าเหมือนเดิมครับผม หลังจากนั้นครับ ให้เลื่อนไปตรงที่ระบบควบคุมการเล่นเพลงครับ ให้กดเปิดไว้นะครับผม เป็นอย่างนี้นะครับ และขั้นตอนที่สองครับ ไปที่นาฬิกา Watch ทู Pro ของเราครับ ให้ปัดขึ้นนะครับ ให้เลื่อนหาคำว่าเพลง และกดเข้าไปครับ แล้วเราจะมาลองดูกันว่า เราจะมาลองสาธิตการควบคุมเพลงบนตัว Realme watch ทู Pro ครับ ไปที่เพลงที่เราชอบครับผม ตอนนี้สามารถควบคุมได้ทั้งแบบออฟไลน์และแบบออนไลน์นะครับ เราก็จะมาลองดู เราสามารถกดหยุดบนตัวสมาร์ทโฟน เอาขอขออภัยครับ เราสามารถกดหยุดบนตัว Realme watch ทู Pro หรือเลือกเพลงถัดไป หรือเพิ่มเสียงลดเสียงได้ ต่อไปเป็นปัญหาการแจ้งเตือน นะครับผม หาก Realme watch ทู Pro ของเราไม่ทำการแจ้งเตือนต่างๆ มีวิธีแก้ไขง่ายๆครับ ขั้นตอนที่หนึ่งครับ ไปที่ Realme Link ของเรานะครับผม กดหน้าจอหลักก่อนนะครับ กดไปที่ตั้งค่าด้านบนครับ เลือกไปที่การแจ้งเตือนต่างๆ ถ้ามาลักษณะนี้ก็จะมีแอปพลิเคชันให้แจ้งเตือนนะครับผม ก็จะมีเท่านี้ครับ แต่เราสามารถเลือกเพิ่มเติมได้ที่กดไปที่เพิ่มเติมครับ และเราสามารถติ๊กเปิดนะครับ ให้แอปต่างๆที่เราต้องการให้แจ้งเตือนบนตัว สมาร์ทวอทช์ของเรา ในส่วนวิธีที่สองครับผม กดไปที่ตั้งค่าครับ ของมันตัวสมาร์ทโฟนครับ เลือกไปที่การแจ้งเตือนและแถบสถานะนะครับผม แล้วติ๊กไปที่การแจ้งเตือนครับผม และเราสามารถกดแอปต่างๆ ที่ต้องการให้แจ้งเตือนบน Realme watch ทู Pro ของเราได้เลยครับ เพียงเท่านี้ครับผม คุณก็สามารถใช้ Realme watch ทู Pro ได้อย่างคุ้มค่า คุ้มราคาแล้วครับ